ไหม
ได้ได้
ได้แล้ว
หนูว่าได้ไหมลูก นั่งสุดของ อ่า
ได้ได้ได้ให้น้อง
ครับ
ถาม
ครับก็ที่ที่เราก็มีความผิดพลาดนิดหน่อยครับผมนิดหน่อยแต่ว่าอ่าเลื่อนไปครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีกำหนดว่าจะเป็นช่วงไหนอะไรยังไงตอนนี้ก็อยู่ทางผู้ใหญ่เขากำลังคุยกันอยู่ครับผม
ความผิดพลาดมันเป็นในส่วนของตรงไหนยังไงคะ
เสียดาย
ของทีมงาน
เสียดาย
ก็อันนี้ต้องถามพี่ปิ๊กดูครับผม <laughs> ผมไม่อาจตอบนะครับ
ต้นต้น เสียดายไหม
ก็ เราก็ตั้งใจซ้อมมาครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับแบบว่าเสียดายงานแต่ว่าก็ก็ เป็นห่วงแฟนๆมากกว่าที่สปปลาวด้วยแล้วก็แบบที่คนไทยที่ที่เตรียมที่จะไปดูด้วยครับ
อย่างแฟนๆมี
คนมองว่ามันกระทันหันเหมือนกันเพราะว่าแบบว่ามาเลื่อนแบบต้นเดือน
feedback ยังไงบ้างคะพอทราบว่า
อ่า
ที่คอนเสิร์ตกำลังจะมี
ครับผมใช่ก็ยังมีความไม่เรียบร้อยความไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นความผิดของของทีมงานของเราด้วยครับส่วนหนึ่ง
แล้ว feedback จากแฟนๆทางนู้นเป็นยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่ก็เป็นเสียดายด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อย่างส่วนตัวเจมเองก็เตรียมพร้อมเรื่องแบบการแสดงการโชว์
ครับผมก็พยายามเตรียมพร้อมให้ดีที่สุดแหละครับผมแต่ว่ายังไงยังไงก็คงได้มีโอกาสไปครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นช่วงไหนอะไรยังไง
อย่างคนจะคิดว่ามันถูกยกเลิกไปแล้วแบบไม่มีกำหนดก็คือยกเลิก
ไม่มีจัด
อ๋อก็ก็ยังมีอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังอยู่เป็นการแบบช่วงคุยช่วงอะไรอยู่แต่ว่าก็ถ้าเกิดว่าได้เรื่องได้ราวยังไงก็เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ฟังอีกทีหนึงครับ
อย่างแฟนๆที่ไทย
มันอยู่ในขั้นตอนไหนคะเจมส์ตอนนี้
ปัญหา
ครับ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหน
การอยู่ในขั้นตอนไหน
ก็ยังเป็นทางผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่ครับผมว่าแบบตกลงว่าจะเป็นแบบเป็นยังไงลักษณะไหนช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างแฟนๆที่ไทยเข้าใจไหมครับเพราะบางคนก็เหมือนแบบเตรียมตัวจองอะไรไว้เรียบร้อย
ปัญหามันเกิด
ใช่ใช่ก็
แล้วเขาเข้าใจไหม
ก็บางก็เข้าใจนะครับเราเข้าใจแต่ผมก็เป็นห่วงแฟนคลับเหมือนกันแบบบางคนที่แบบเตรียมตัวแล้วหรือว่าอะไรแล้วอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วย
มีการคุยกันแบบว่าเคลียร์แบบลองแชทคุยผ่านอะไรแฟนเพจอะไรบ้างนะเอออะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
คุยกับแฟนๆหรืออะไร
ก็ผมได้มีแบบมี ได้ได้ message มาครับทวิตเตอร์ได้ทวิตเตอร์อะไรกันอย่างเงี้ยครับผมก็ได้แบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นกำลังใจให้มากกว่า
จริงๆเขามีถึงขั้นแบบไม่พอใจ
อ่าอันนี้ไม่ทราบครับผมคือคือผมไม่ได้เห็นเองแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นมันร้ายแรงขนาดที่ต้องยกเลิกกระทันหันขนาด
คือจริงๆแล้วเราก็ยังเรามีแค่เกินเกินไปแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ประกาศแบบแน่ชัดว่าแบบเปิดขายแล้วหรือว่าอะไรแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบก็เลยต้องขอเลื่อนไปก่อน
มันเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ต้องไปถามพี่ปิ๊กดูครับผมอันนี้ต้องถามผู้ใหญ่จริงๆ ครับ
เห็นเดือนหน้าเหมือนว่าจะมี meet and greet หรือคอนเสิร์ตอะไรใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างอันนี้คือเป็นเป็นอะไรคะ
อันนี้
อันนี้เป็นของเป็นของผมเองนี่แหละครับผมก็เรียกว่า
ยังไงลูก
เรียกเรียกว่าเรียกว่าเป็นเป็นโชว์พิเศษดีกว่าครับ คือที่ผมตั้งใจมา ซึ่งอันนี้ก็จะค่อนข้างแตกต่างจากอันอื่นค่อนข้างเยอะเลยครับ
เป็นยังไงบ้าง
อะไรยังไงคะ
อ่าอันนี้เป็นชื่อเจมส์ โฟร์ ดี ครับผม
อ่า
แต่ว่าจะมีงานแถลงข่าววันที่ สิบห้า ครับผม เดือนนี้แหละครับสิงหาคมเดือนนี้
คอนเสิร์ตเป็นอะไร
คือมันนัวๆกันครับ มันก็เรียกว่าเป็นโชว์ดีกว่าครับเป็นโชว์
อันนี้จัดที่ไทยใช่ไหม
จัดที่ไทยจัดที่ไทยครับผมก็จัดขึ้นวันที่ สิบเก้า กันยายนวันเกิดผม คือเป็นคือเป็นโปรเจกต์
งานประจำปีของเจมส์หรือเปล่าที่ต้องทำทุกปี
ก็ เรียกว่าอย่างนั้น ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่ายังไงดีครับผม แต่ว่าอันนี้ก็อันนี้อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะว่าผมเตรียมแบบโชว์พิเศษพิเศษมาให้ แล้วก็มีอะไรที่แบบพิเศษมากๆ แต่ว่าเดี๋ยววันที่ สิบห้า จะมาบอกอีกทีหนึง
จัดยิ่งใหญ่ไหมคะ หรือว่าเป็นแบบ
จัดที่ไหนอะไรยังไงคะกี่คน
จัดจัดที่พารากอนฮอลล์เหมือนเดิมครับผม
ที่คาดหวังไว้นี่คือแฟนคลับประมาณกี่คนครับที่แบบ เต็ม
อ่า เต็มฮอลล์รอบนี้อาจจะไม่ได้เยอะเท่าอันอื่นครับ แต่ว่าจะเป็นอะไรที่แบบดูสนุกอบอุ่นทุกๆอย่างดีหมดเลยครับ
เอส ดี
โฟร์ ดี เออ โฟร์ ดี
โฟร์ ดี
ขายอะไรอะคะ
มีขายบงขายบัตร
ขายอะไรอะคะ โฟร์ ดีอะค่ะ
เดี๋ยวไปพูดวันที่สิบห้าเลย
อ๋อเราแถลงข่าว
เออแถลงข่าวนี่สิบห้าครับ ไปด้วยนะครับผม เขาเชิญไปครับ
อะไรที่มันแบบว่าแปลกๆ
ก็ก็ก็จะมีก็จะมีอะไรที่แบบ ค่อนข้างแตกต่างครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นโชว์ที่แบบค่อนข้างเล่าเรื่องแล้วทุกคนที่เข้าไปดูก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆได้ความใกล้ชิดแบบ แบบแบบที่ใกล้ชิดมากๆ มากๆจริงๆครับผมแล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่ในนั้นเยอะครับ
ตอนนี้เตรียมตัวซ้อมอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็เตรียมตัวเริ่มเริ่มซ้อมกันแล้วครับผมตอนนี้ก็ออก เรียบร้อยครับ
มีโชว์พิเศษจากที่ cancel ไปแล้วยกมาใช้ในคอนเสิร์ต
มีร้านลาง
หรือเตรียมใหม่หรือเตรียมใหม่
อันนี้เป็นโชว์พิเศษกว่าครับ
เออ
ที่เตรียมเตรียมขึ้นมาใหม่ก็อยากอยากให้แฟนๆทุกคนได้มีความสุขกันแหละครับ
จ้ะ
จัดตัววันเกิด
เจมส์เจมส์ขอตรงกลางด้วยจ้า
ใส่